สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคน มองเห็นดวงดาว พลาวนภา Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามา เขาเรียกว่าทำคลิปนะครับ ได้เข้ามาทักทายนะครับนะเข้ามา เขาเรียกว่าพูดคุยนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวนะครับนะ ยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเขาเรียกว่าอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับ หากท่านชมแล้ว คงจะเมื่อท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ ก็เนื่องจากว่าเวลาผมอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่ๆนะครับนะ ขึ้นไปนั้นนะครับนะก็จะได้เด้งไปหาท่านนะ และก็จะทำให้ท่านนั้นได้ เขาเรียกว่าได้รับการเยี่ยมชมหรือว่าได้ทำ รับการศึกษานะครับนะ ด้วยเขาเรียกว่า ได้รับการศึกษามีดของครูบาอาจารย์นะครับนะ ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็จะ มีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยุคต้นของท่านจะเป็นยุคกลางของท่านและยุคปลายของท่านนะ ผมเองก็พยายามที่จะนำเอานะครับความหลากหลาย นะ ของมีดนะครับนะแต่ละยุคแต่ละสมัยมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับนะที่มาทำคลิปวันนี้ก็จะ ไม่ได้ใช้เวลานะครับให้เนิ่นนานมากนะครับนะก็จะทำประมาณสัก10 กว่านาทีนะ ก็จะไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับนะส่วนใหญ่ผม ใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะครับนะเป็นชั่วโมงนะบางคลิปนะ แต่ช่วงหลังพยายามจะ ตัดเวลาลงมานะครับนะให้เหลือประมาณสัก10หรือว่า20กว่านาทีเต็มที่เลยนะ ก็เป็นว่านะครับลองเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมดูนะครับนะ บางทีหากผมพูดนะครับนะ ไม่ได้ครอบคลุมนะครับนะ มากสักเท่าไหร่ก็ อยากให้จริงๆผมอยากให้ท่านเนี่ยก็คือสอบถามมากกว่านะครับนะเมื่อเห็นของแล้ว ดูแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็ ดูแล้วเป็นข้อสงสัยนะครับนะหรือว่าเป็น อะไรที่มันไม่เคลียร์ว่ากันง่ายนะครับนะผมเน้นอยากให้ท่านสอบถามมากกว่านะครับก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ก็ให้โทรเข้ามาพูดคุยกันนะ และที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่นะครับในหน้ากล้องขณะนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมีดสลิกาจิ๋วนะครับนะ เป็นมีดสลิกาด้ามตัดนะครับด้ามงาฝักงาที่สำคัญนั้นเป็นมีดสามกษัตริย์นะ ที่วางไว้บน ตักของหลวงพ่อนะครับนะตรง หน้าที่ฐานของท่านนะครับนะ นี่เป็นมีด สลิกาจิ๋วนะครับนะเป็น มีดสามกษัตริย์นะ ก็หากท่านมีความสนใจก็อยากจะติดต่อสอบถามก็ กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ ส่วนที่เล่มนี้นะครับนะก็จะเป็นสลิกาอีกเล่มหนึ่งนะครับแต่เป็นสลิกาด้ามจำปีนะ เป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับทั้งหมดเลยนะ นะครับที่วางไว้จะเป็นผ้ารอยเท้านะครับนะ จะเป็นผ้ารอยเท้าจะเป็นเสื้อยันนะ งาแกะนะครับนะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของพระรูปหล่อนะครับนะ กุพนมลอกก็มีนะครับนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมอะไรที่เป็นหลวงพ่อเดิมนะก็ส่วนใหญ่ก็จะ หาเอาไว้นะครับนะเก็บเอาไว้นะ เป็นของเก่าๆนะครับนะ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีด สาลิกานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้นะมาให้ท่านได้รับชมนะเอาละพอพูดถึง มีดสาลิกานะครับก็ อยากจะหยิบมาให้ท่านได้รับชมเลยนะ เป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะ ก็ เป็นมีดเล็กนะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วนี่นะด้ามไม้ฝักไม้ นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับเล็กแค่ไหนนะครับเล็กแค่ไหนนะ เดี๋ยวขอหยิบนะครับก็คือให้ท่านได้รับชมนี่ครับเล็บอย่างเงี้ยนะครับนะ ใช้มือนะ หยิบอย่างนี้เลยนะครับนะก็นะกลัวจะหล่นนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ มีความจิ๋วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับให้ท่านได้เห็นนะจะๆเลยให้ท่านได้เห็นชัดๆนะ นี่นะครับเป็นโลหะรัดอยู่แล้วก็จะเป็นเชือกนะครับนะ ท่านได้ รัดเอาไว้นะครับนะได้พันเอาไว้นะ คนสมัยก่อนก็จะเน้นเชือกนะครับในการ มาทำเป็นแหมรัดนะ แต่ก็เชือกไม่ได้เชือกธรรมดานะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นเชือกอาคมนะ ผ่านการทำการปลูกเสกมาค่อนข้าง ปราณีตเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียนท่านอย่างนั้นนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับก็ถือว่ายังครบถ้วนนะครับจะเป็นแหมก็ดีจะเป็น เขาเรียกว่า แหมรัดฝักก็ดีนะครับแหมรัดตรงกันก็ดีนะครับถือว่ายังครบถ้วนสมบูรณ์นะ นะครับสำหรับนะครับมีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะนะครับนะก็จะดึงมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ นี่นะครับนะเป็น เสมาใบโพเปลวเพลิงนะครับนะ นี่นะก็ถือว่าจิ๋วจริงๆเล่มนี้นะครับเป็นมีดจิ๋วจริงๆนะ เสมาใบโพเต็มใบนะครับแต่เป็นเสมาเปลวเพลิงนะ ที่สำคัญตรงสันมีดนะครับจะฝังตะกรุดนะครับนะเป็นตะกรุดโทนนะ เป็นตะกรุดโทนนะครับนะดอกขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะถ้าเป็นมีดจิ๋วมีดเล็กนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นฝังตะกรุดโทนเอาไว้นะครับนะที่สำคัญ ตามที่ท่านได้เห็นนะครับนะเป็นสันปะหมอนะ นะครับเป็นสันปะหมออย่าง ปราณีตเลยนะครับนะเป็นมีดที่หาชมได้ยากนะ นี่นะครับเรียกว่า มีความงดงามมีความ ปราณีตมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ นี่เรียกว่า เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลัง นะ อันนี้ซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ ก็คือ ทุกคลิปนะครับนะเวลาทำวิดีโอเนี่ยผมจะ เน้นซูมนะต้องการให้ท่านอ่านในเรื่องของ ความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาตินะของมีดให้เห็นอยากให้เห็นความเก่าอยากให้เห็นความเป็นธรรมชาตินะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เรียกว่าแทบจะมองไม่เห็นนะครับนะ ก็จะเห็นแต่เป็นเหล็กนะสีขาวๆนะครับนะ แต่ที่ท่านเห็นเป็นคราบไคลเนี่ยก็ ผมเน้นซูมนะ ก็ คือโฟกัสนะครับให้ท่านเห็น ความเขาเรียกว่า เก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะให้ท่านดูจะๆนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็ท่านดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับนะ นี่ก็เมื่อเราชักใบออกมานะครับก็อยากให้ท่านดูในส่วนของ ภายในของฝักนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นภายนอกก็ ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่า นะ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของความเก่าเต็มไปด้วยในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับที่ ปรากฏอยู่บน เขาเรียกว่าจะเป็นฝักก็ดีนะครับนะทั้งภายนอกและภายในนะก็อยากจะ ให้ท่านได้เห็นนะครับนะให้ท่านได้ อ่านให้ท่านได้ค่อยๆศึกษาว่ากันง่ายนะครับนะ มันเล็กนะครับเล็กมากกลัวจะหล่นก็เลย ใช้มือมาลองแล้วก็มาประคองเอาไว้นะ นี่นะครับเป็นตะกรุดโทนนะครับเป็นตะกรุดโทนมีดหมอหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวล พูดถึงหลวงพ่อลุ่งนั้นนะครับก็เรียกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับที่สำคัญนั้น ท่านเป็นผู้ที่ปฐมฤกษ์นะในการสร้างมีดในการตีมีดขึ้นมานะ ก่อนใครๆต้องบอกอย่างนั้นนะ ก่อนใครๆเลยนะครับนะก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อลุ่งนั้นนะ ทั้งที่หลวงพ่อลุ่งนั้นคือบวชทีหลังนะบวชทีหลังของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่ธรรมนะครับนะใฝ่หานะ เมื่อบวชเข้ามาก็ ตั้งหน้าตั้งตานะครับนะก็คือเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัตินะ จนเห็น ความเป็น จริงนะครับในทุกสรรพสิ่งนะครับนะในโลกใบนี้นะจึงเกิด ความเมตตาสงสารนะครับนะ ที่สร้างวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆขึ้นมาก็ต้องการที่จะช่วยเหลือ ชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ก็เห็น ในคนในยุคนั้นนะครับนะเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยก็จะ เรียกว่าเต็มไปด้วยภัยอันตรายนะ นอกจากวิญญาณภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องของสัตว์พวกมีพิษมีเขี้ยวมีงา นะ หลวงพ่อก็ได้เล็งเห็นว่าภัยอันตรายก็คือรอบด้านนะครับโดยเฉพาะในยุคนั้นเป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะ ท่านเห็นชาวบ้านอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับนะอยู่ด้วยความทุกข์ความทรมานนะ ก็ต้องการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาปกป้องคุ้มครองนะครับนะ ให้ติดตัวพกพาไปไหนมาไหนก็จะ มีความอุ่นใจมีความสบายใจว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้เป็นต้นนะก็จะทำ เรียกว่าทำมาเพื่อ เป็นมรดกตกทอดนะครับนะช่วยเหลือ ผู้คนในเขาเรียกว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็นะครับนะ อยู่ที่12นะครับ12กับ3 47 วินาทีนะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้ว ก็ให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ก็หรือท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ